สีเอ้ยสี กลับมาเด้อ มืดตรึบ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วไปเบิ่งเด้อว่าซั้น ข้อยเห็นแล้วพี่เฉา ข้อยเห็นแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้กดเข้าไปนะ มาขึ้นไลฟ์ก่อนไง มันเพิ่งจะดีดปิ้งขึ้นเมื่อกี้เอง พูดถึงโหลดคลิปขึ้น YouTube นะพี่ๆเนาะ ทำคลิปไม่นานนะคะ แต่โหลดคลิปทั้งวันนี่มีอยู่จริงนะพี่ๆ ข้อยหอบแหม ไขมันข้อยละลายเบิดแล้ว ตอนกินนี่กินแบบว่า กินเหมือนยัดหมอนเลยนะพี่ๆ ข้อยย่างขึ้นบันไดสามก้าวข้อยหอบแหม หาเอฟเฟกต์ที่ดีก่อนว่าซั้น โอ๊ย ไปลอง ไปลองพี่โจนัสอยากได้เอฟเฟกต์ไหนทักถามน้องได้นะ น้องนี่ชำนาญการเรื่องเอฟเฟกต์ <laughs> น้องเลื่อนเบิ่งเบิดแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานจะทำดนตรีออกมาให้ใช้กัน จัดไปพี่โจนัสขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆจะได้เอาไปใช้นะคะ ทำคลิปทำช่องกันเนาะ เพราะว่า โอ้ย หนักเติบอยู่นะคะ ไปใช้เสียงเขาน่ะแหม พี่ปุ้ยพี่โจน้องนินะคะ สวัสดีจากพี่เฉาก๊วยนะคะ สวัสดีทุกคนจากพี่กุ้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ สวัสดีนะคะพี่เฉาที่ปิดท้ายให้ว่าซั่น อ้าวจัดไปค่ะพี่ๆเนาะ ปังๆเด้อพี่โจนัสวันนี้ อย่าว่าแต่พี่ๆท่านอื่นเลย ของปุ้ยไปฮอดก่อนหมู่นะคะ เบียร์ได้เติมขวดที่3แล้วนี่ อีหลี <laughs> ม่วนกุ๊บ ให้คืนมา มาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคอยท่าลูกหลาน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้พี่เข้ามาส่องแต่เช้าว่าไม่เห็นปุ้ยไม่ขึ้น โอ้ ขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กขอบคุณค่ะ พี่ตุ๊กก็พักผ่อนเด้อนะคะ ตื่นหรือยังคะนี่ตอนนี้เพิ่งน่าจะประมาณเท่าไหร่นะนี่7 โมงใช่ไหมพี่ น่าจะประมาณ7 โมงครึ่งใช่ไหมพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องตุ๊กจากพี่กุ้งนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณตุ๊กค่ะนะคะ จากพี่มดนะคะ สวัสดีพี่ตุ๊กจากพี่กุ้งอีกบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้6ไลค์แล้ว เอ้ย6ไลค์เพื่อน6ดวงตา9ไลค์นะคะ ป๊าดพี่น้อง ที่สุด เดี๋ยวค่อยเอาโทรศัพท์โทรโขงมาใช้เนี่ยล่ะ พี่ตุ๊ก พี่ ครูนี่ครูจริงๆ <laughs> พี่กุ้งนี่เป็นพี่กระทะลึ่งท่อง พี่กระท่อง ครูมด ครูคุณเฉา <laughs> คุณครูมด เด็กชายเฉาเขียนผิด ไปเปิด พี่เปิดไว้นะจ๊ะ จะทำงานบ้านไปด้วย โอเคค่ะพี่ตุ๊กนะ สวัสดีพี่กุ๊กและสวัสดีพี่กุ้งแล้วก็ทุกๆคนในห้องนี้ด้วยนะคะ จากพี่ตุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ เปิดตาไว้นะคะ อาบน้ำก่อนนะ เพิ่งถึงบ้านแยกย้ายกับพี่ส้มเมื่อกี้นี่เอง โอเค โอเคจ้ะเพื่อนนี้ ได้นะคะ พี่ๆทำธุระไปด้วยได้นะ แต่เพื่อนก็จะเมาส์มอยหอยสังไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ เมื่อใดลืมสมองกระจิบปองๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวตีมือหักเลย <laughs> คุณครูมาโหดแท้ละบันที่เนี้ย <laughs> เด็กชายเฉา เด็กชายเฉาพิมพ์ผิดเด้อค่ะเด้อ มาแก้คำเดี๋ยวนี้นะ คุณครูเริ่มจะโมโหแล้วคุณเนี้ย เอานะคะ อีหลีนี่แหละค่ะ ขึ้นบ่ พี่โจนัสขึ้นมาเล่นม่วนๆบ่นะคะมื้อนี้ พร้อมไหมอ้าย พร้อมหรือไม่คะ มื้อนี้ไปเปิดข้าง ปุ้ยเปิดข้างๆไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อนะคะ มันอาจสิจอน้อยแหน่นะคะ แต่ว่าอยากให้พี่ๆนะคะ ถ้าพี่ๆว่างก็ขึ้นมามีส่วนร่วมได้นะคะพี่ๆ ในนี้มันสามารถขึ้นได้แบบ2คนนะคะ ปุ้ยเอาไว้ให้แบบพี่ๆคนไหนว่างนะคะ อยากจะขึ้นมาทักทายนะคะ